สิบนาฬิกาสิบสามนาที SET Index ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง จุดนะครับบวกขึ้นมาประมาณ หก จุด เราพูดคุยกับคุณบอมนะครับคุณสรพลวีระเมธีกุลหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยกันนะครับคุณบอมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทาง TNN ครับ
สวัสดีครับคุณบอมวันนี้ประเมินสถานการณ์บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรายังไงบ้างครับคุณบอม
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มี สามสี่ ปัจจัยสำคัญนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยนะครับ นั่นก็คือในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่จะเตรียมครบกำหนด ยู เอส Debt Ceiling นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับว่า
อืม
อืม
จะส่งผลต่อความผันผวนต่อทาง Dollar Index อย่างไรนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือประเด็นเรื่องของประธานาธิบดีเวียดนามนะครับ ที่เพิ่งประกาศลาออกเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สร้างความกังวลต่อธุรกิจโรงไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ธุรกิจนิคมที่บ้านเราเนี่ยไปลงทุนในเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับ
อ๋อ
ว่าจะมีการ
อืม
delay ในเรื่องของเม็ดเงิน เอ่อ investment แล้วก็ government spending หรือเปล่านะครับ
อืม
ประเด็นที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเตรียมรายงานผลประกอบการกลุ่มธนาคารนะครับ อีกประมาณเกือบๆหกธนาคารที่จะมีการรายงานในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือในฝั่งของตัวภาพรวมของเอ่อตัว Fed Fund Future นะครับที่ตอนนี้เสียงแตกเมื่อเทียบกับตัว
อืม
dot plot นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันไปในทีละประเด็นละกัน
ค่ะ
ได้
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับ นั่นก็คือตัว ยู เอส Debt Ceiling เนี่ยนะครับ ที่จะมีครบกำหนดนะครับ ในวันพฤหัสนี้หรือว่าวันที่ สิบเก้า มกราคมเนี่ย เบื้องต้นเราคิดว่าในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ Republican กับ Democrat พอเวลาเขาเป็นคนละสภากันแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะส่งผลให้ debt ceiling รอบนี้ผมคิดว่าผ่านได้ไม่ง่าย
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
ฝั่งของ Democrat ก็อยากที่จะมีการเพิ่ม spending ฝั่งของ Republican ก็อยากจะมีการลด spending นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันจะส่งผลให้ Dollar Index เนี่ยมันมีการอ่อนค่านะครับ อาจจะลงมาอยู่บริเวณประมาณสัก หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ
โอ้
จากปัจจุบันสักประมาณ หนึ่งร้อยสอง นะครับ แล้วจะส่งผลให้ค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยมันมีความแข็งค่าขึ้นไปอีก
อืม
นะครับ จากการที่ Dollar Index มีการอ่อนค่านะ
อืม
แต่ว่าถามผมผมว่าจากสถิติตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ย debt ceiling หรือว่า government shutdown ของในอเมริกาเกิดขึ้นบ่อยมาก แต่สุดท้ายจะผ่านไปได้นะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความกังวลและเขียนหน้าข่าวว่า government shutdown อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่า
ไม่ต้องเชื่อเหรอคะ
ไม่ต้อง คือไม่ต้องกังวลมาก เพราะผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้
อืม
อันนั้นคือเรื่องแรกนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของการลาออกของประธานาธิบดีนะครับ เหงียนชองฟุกของทางเวียดนามเนี่ยนะครับ
เวียดนาม
ผมใช้คำว่าเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าคงต้องดูว่าจะมีถึงขั้นของการเปลี่ยนขั้วพรรคการเมืองเลยไหมนะครับ
อืม
ซึ่งคือแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีหลายบริษัทที่เราไปลงทุนทั้งในฝั่งของนิคมอย่างตัวอมตะ
อืม
ทั้งในฝั่งของตัว
ค่ะ
เอฟ แอนด์ บี อย่างศรีธนาพร ทั้งในฝั่งของตัว ซี อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ทั้งในฝั่งของโรงไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเราต้องวิเคราะห์แบบนี้ นะครับหลายๆครั้งหลายๆประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารหรือว่าผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า investment เนี่ยนะครับจะมีการชะลอตัวเพราะฉะนั้นผมว่าอมตะเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบสูงจากเรื่องของเรื่องนี้แต่ส่วนของ
อืม
เอฟ แอนด์ บี เนื่องจากปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นธุรหลายๆบริษัทนะครับเขาก็ operate ไปแล้วแล้วเขาทำธุรกิจอยู่ในการบริโภคเพราะฉะนั้นการบริโภคเมื่อเทียบกับการลงทุนต่อการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองเนี่ยการบริโภคจะมีผลกระทบค่อนข้างจำกัดกว่าอย่างมีนัยสำคัญ
อ
นะครับ
อืม
กับอีกปืระเด็นหนึ่งนั่นก็คือในฝั่งของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับอันนี้เราต้องแบ่งถ้าโรงไฟฟ้าที่
ม
ซี โอ ดี แล้วผลกระทบค่อนข้างจำกัดแต่ถ้ารอ พี พี เอ ใหม่หรือว่ารอ ซี โอ ดี หรือการขอ license หรือว่าการขอ grid หรือว่าการดูพื้นที่เนี่ยอันนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะชะลอสูงนะครับแต่ว่าโรงไฟฟ้า
อื ม
อืม
ก็มีหลายโรงที่อยู่ในเวียดนามนะครับแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตยังไม่ mention แล้วกันเพราะว่าเรากำลังติดต่อผู้บริหารอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ประเด็นถัดมานั่นก็คือเรื่องของการประชุมกนง.นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับตอนนี้ตลาดเนี่ยเราอิงจากทาง Bloomberg Consensus เนี่ยมีการคาดการณ์กันไว้ว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยปีนี้จะอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือเสียงแตกระหว่างที่จะขึ้นสองครั้งหรือขึ้นสามครั้งในปีนี้นะครับแต่ถ้าผมอิงจากค่าเงินบาทปัจจุบันตอนนี้ที่อยู่บริเวณประมาณสามสิบสองบาทกว่าๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมกังวลว่าถ้าเราขึ้นดอกเบี้ยไปอีกสามครั้งหรือว่าเจ็ดสิบห้า basis point เนี่ย ผมว่าบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปแบบสามสิบต้นๆเลย
อื้อฮือ
และถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่าบาทมันจะเริ่มส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในฝั่งของการส่งออกแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
นะครับบาทอ่อนมากไม่ดีแต่บาทแข็งมากก็ไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าอย่างปัจจุบันตอนนี้สกุลเงินบ้านเรานะครับแข็งค่าปีนี้ขึ้นมา
ก็ไม่ได้ อืม
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดสูงกว่าวอนสูงกว่าเยนสูงกว่ารูปีสูงกว่ารูปิสูงกว่าเปโซสูงกว่าหลายๆสกุลเงินทั่วทั่วภูมิภาคเลย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นดอกเบี้ยอีกเจ็ดสิบห้า basis point ผมกลัวว่าบาทเราจะแข็งและจะกระทบเศรษฐกิจแล้ว
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเงินเฟ้อของบ้านเราซึ่งปัจจุบันตอนนี้
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากฝั่ง supply แล้วฝั่ง supply มันถูกอิงมาจากราคาน้ำมันกับแก๊สเป็นส่วนใหญ่ซึ่งคุณจะเห็นได้เลยว่า oil and gas ตอนนี้ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น demand บ้านเราไม่ได้แข็งขนาดนั้นเงินเฟ้อก็มีโอกาสที่จะค่อยๆกดตัวลงกดตัวลงสู่กรอบเป้าหมายในช่วงไตรมาสสามปีนี้เพราะฉะนั้นจากบริบทต่างๆที่ผมกล่าวมาผม
อืม
ค่ะ
ประเมินว่ามีโอกาสที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ทางกนง.จะส่งสัญญาณอาจจะเป็นการ tone down ตลาดจากสามครั้งลงมาเหลือสองครั้งก็คือที่ห้าสิบ basis point
อื
เพราะฉะนั้นถาม
อืม
ม
ว่าแล้วเราจะเล่นดักทางกับกลยุทธ์การลงทุนในเรื่องนี้อย่างไรหนึ่งในกลุ่มที่จะได้ประโยชน์โดยตรงถ้ามีการ price out เจ็ดสิบห้า และกลับมา price in ยี่สิบห้า basis point กลุ่มที่จะได้ประโยชน์โดยตรงต่อเรื่องนี้ทั้ง sentiment แล้วก็การ funding ของ cost of fund คือกลุ่มการเงินหรือว่ากลุ่ม finance
อ
นะครับ
อืม
ืม
ปัจจุบันตอนนี้ finance บ้านเราก็มีการ funding จากทั้งในตลาดทุนแล้วก็ผ่านทั้ง ดอกเบี้ยของแบงก์เพราะฉะนั้นการปรับตัวลงหรือว่าการ tone down เนี่ยแน่นอนว่าแบงก์ก็อาจจะไม่ได้ขึ้น rate แรงเหมือนเดิม ส่วน bond yield ในตลาดทุนก็อาจจะมีการปรับตัวลงในฝั่งของตัว debenture กลุ่มการเงินซึ่งใช้ตรงนี้เป็นต้นทุนหลักก็จะ enjoy กับ benefit หลังจากที่เสีย sentiment โดยตรงในช่วงปีที่ผ่านมาเต็มๆ กลุ่ม finance ปรับตัวลงมา
อืม
สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา ผมมองเป็นโอกาสในการซื้อกลุ่ม finance แต่
อ
อืม
ถามว่าจะกว้านซื้อทุกตัวเลยไหมไม่
ืม
เพราะมันก็จะมีต้องเลือกแล้วกลุ่ม finance มันมีกลุ่มบัตรเครดิตอย่าง เค ที ซี AEON กลุ่ม เอ เอ็ม ซี อย่างตัวชัยโย เจ เอ็ม ที และแบม
อืม
และก็กลุ่มเกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับอย่าง
ค่ะ
เอส เค กับธานี ผมมองว่าถ้าจะเลือกกลุ่ม Finance ที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เรามองเป็นตัว เอ เอ็ม ซี อย่างตัวชัยโยนะครับ เจ เอ็ม ที นะครับแบมนะครับและเลือกรถบรรทุกอย่างตัวธานีนะครับที่ valuation ค่อนข้างถูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ภาพรวมคร่าวๆผมมองประมาณนี้
ครับ
นะครับ
ค่ะหุ้นที่คุณบอมแนะนำมานี่คือหมายถึงว่าเราเก็งกำไรดักการประชุมกนงหรือว่าเราสามารถถือเพื่อการลงทุนได้เลยเราไม่ต้องเผื่อใจเหรอคะเผื่อกนงจะไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดกัน
โอ้เป็นคำถามที่ดีนะครับ ผมมองอย่างนี้ครับ ผมมองว่าหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับ ต่อให้ sentiment กนงยังยืนกรานในการขึ้น เจ็ดสิบห้า basis point อยู่ในปีนี้
ค่ะ
ผมว่าหุ้นเหล่านี้ก็ไม่ลงแล้วเพราะมันยังไม่ได้ขึ้นเลย
อื ม
มันลองกองอยู่ในโซนล่างหมดนะครับ ประกอบกับหุ้นที่ผมเลือกมาเนี่ยอย่างที่พิธีกรถามขึ้นมาค่อนข้างดี เราไม่ได้เลือกกลุ่มจำนำทะเบียน เพราะกลุ่มจำนำทะเบียนเนี่ยได้แค่ sentiment แต่ earning เนี่ยไม่ดี
อืม
อื
แต่ เอ เอ็มซี
ม
เนี่ยไม่ใช่แค่ไม่ดี บางบริษัททำ new high ได้ เช่น เจ เอ็ม ที รวมถึงตัวชัยโย ผลประกอบการปีนี้น่าจะเติบโตเด่นอย่างมีนัยยะเกือบเกือบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับธานีเองเช่นเดียวกันงบไม่แย่ และราคาหุ้นก็กองอยู่บริเวณประมาณสี่บาทสามสิบมานานมากแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมว่าถ้าผิดทางผมว่าหุ้นไม่ลง
อืม
แต่ถ้าถูกทางผมว่า
อืม
อืม
หุ้นมีโอกาสที่จะแรลลี่ได้ครับ
ครับครับเอ่อหนึ่งหัวข้อที่คุณบอมบอกว่าต้องจับตาดูคือกลุ่มการประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์สัปดาห์นี้น่าจะมีสักประมาณหกธนาคารย้อนกลับไปดูราคาหุ้นของกลุ่มแบงก์ในช่วงสัปดาห์นี้ต่อเนื่องถึงสัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำไปมันดูสวนทางกันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คุณบอมมีข้อสังเกตยังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
อืม
คือเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าคนมีความกังวลเรื่องหนี้ เอ็นพี
อื
แอล เพราะปีนี้มันจะเป็นปีที่มันครบกำหนดเรื่องที่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็น
ม
เอ็น พี แอล นะครับเพราะว่ามันยังถูกแคปอยู่ใน เอส เอ็ม แอล นะครับตามมาตรการนะแต่พอปีนี้เศรษฐกิจทุกอย่างเปิดหมดปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเห็น
อืม
เอ็น พี แอล ที่มันเริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
ผมเลยมีความกังวลว่าคนมันกลัวตัวเลขตรงนี้อยู่นะครับ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ถามว่าเรามองยังไงนะผมมองว่า ผมว่าขอรอดูงบธนาคารก่อนว่าถ้างบธนาคารดีอ่ะผมว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ทะลุง่ายๆเลย
อ
แต่ถ้างบธนา
อ๋อ
ืม
คารไม่ดีเนี่ยต้องดูไส้ในว่าเกิดจากการตั้งสำรองคือ trick trick หนึ่งในการดูอย่างตัวทิสโก้อะครับล่าสุดเนี่ยงบออกมาดีนะ in line นะแต่ตั้งสำรองเยอะขึ้นมา
อ๋
พอเกิด
อ๋อ
อ
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคนก็กังวลเลยว่าเอาแล้วเกียรตินาคิน บี บี แอล เอส ซี บี เค-Bank เบ
อืม
ตัวอื่นๆน่ะจะมีความกังวลกับประเด็นนี้หรือเปล่าเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปีนี้
อืม
เอส เอ็ม แอล จะ turn เป็น เอ็น พี แอล
ครับ
หลายๆผู้บริหารก็เลยอาจจะมีการ stay conservative ก่อนในการที่เลือกที่จะมีการตั้งสำรอง
อืม
credit cost ขึ้นมาผมว่าคนเนี่ยรอดูประเด็นนี้ครับ
ครับ อืมครับผมโอเคครับขอบคุณบอมขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รอดูครับโอ้คุณบอมตั้งข้อสังเกตมีหลายข้อที่เราต้องติดตามดูนะครับเรื่องเวียดนามที่ประธานาธิบดีลาออกก็ต้องประเมินดูก่อนว่าถึงขั้นเปลี่ยนขั้วรัฐบาลไหมถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักและถ้าเป็นธุรกิจหลายอย่างที่เขาเดินเครื่องอยู่แล้วถ้าเป็นโรงไฟฟ้าที่
อืม
generate อยู่แล้วมี ซี โอ ดี อยู่แล้วอันนี้จะอาจจะไม่ได้กระทบมากนะแต่ถ้าอยู่ในช่วงของการเล็งๆอยู่อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับจับตาดูกนง.ยี่สิบห้ามกราคมคาดการณ์กันว่าน่าจะ tone down ตลาดลงมาอาจจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้เหลือแค่สองครั้งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเชื่อว่ากลุ่มการเงินถือว่าน่าสนใจต่อให้ไม่เป็นแบบนั้นก็เชื่อว่ากลุ่มการเงินไม่น่าจะลงมาแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาก็ลงมาเยอะและช่วงเวลานี้ดูจะเป็นช่วงเวลาที่สดใสของกลุ่มการเงินนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ